ตัวใหญ่นะครับ อุ้ย อู้ โอ้ เออถูกนะ ตัวใหญ่นะครับเนี่ย เออถูก ว่าแล้วต้องมีปลาไหลใหญ่ผมว่านะ ถือว่าแต้มใหญ่ครับนี่
สวัสดีครับ บ่ายๆวันที่เจ็ด วันพฤหัสที่เจ็ด พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ หน้าที่เดิมหน้าที่เก่า ยามรอบคู่รอบคือเขาครับ บ่รู้ว่ามื้อนี้จะหมาคือเขาบ่ เพราะว่า มีหมายใหม่ครับ ดักใหม่หมายใหม่ตรงท่อขวด ตรงบ่อหลังบ้าน ไปเบิ่งน้ำกันครับว่ามื้อนี้จะมีแต้มใหญ่ๆ แต้มสวยๆบ่ ว่ามีดักใหม่เนาะ ดักใหม่ ก็ต้องมีแต้มล่ะ ถ้าเจอแต้มใหญ่ก็หมานครับมื้อนี้ แต่คิดว่าต้องมี เพราะว่า หมายที่เราดักคือ เป็นท่อขวด ท่อขวดคือ ไปใช้บลอด ต้อง ต้องกินรอบแน่นอน ไป ถึงแล้ว
มีร่องรอยนะผมว่านี่ เห็นบ่ หญ้าที่เขาปลูกไว้ ป่าว่ะ เฮ้ย โอ้ อย่าว่าเด้อปลาดุกโอ้โห ปลาดุกอีหลีครับ เอ้ย เออ ปลาดุกมันมาเข้ารอบนี่ว่ะ นี่ แต้มใหญ่ครับโอ้โห ใหญ่ๆครับ เดี๋ยวค่อยมา นะครับหลังหนึ่ง หลังนี้หลังเก่า ไม่มี เสียงกากระไรครับว่ะ หลังนี้ล่ะ เฮ้ย โอ้ย บ่มีแต้มครับ บ่มีแต้มอีกหลังนึงใกล้ๆกัน มีบ่ละหลังนี่ อือหือ บ่มีแต้มครับ นี่ครับ ไม้ใต้สะพานไม้เดิมไม้เก่ามือนี้ลมแรงนะครับมือนี้ ครับ บรรยากาศรอบๆมือนี้สิลมแรงนิดนึง อากาศก็เริ่มเย็นๆแน่แล้วทางภาคอีสาน ไปไปรุ่นหลังนี้ครับ บ่ถือกหลายมือละ อากาศเปลี่ยนมาเลยบ่ถือกปลากันเลย โอ้บ่มีปลา ไม่มีปลา ยังบ่ทันหมานเลย สองหลังนี่คือบ่คือได้เนาะ มีกบเขาบ่ละมื้อนี้ หลังนี้ล่ะ บ่คือ รุ่นหลังนี้ครับ ตรงไม้เคลียร์วะ โอ้ บ่มีครับแบบ บ่มีแต้ม ปกไปคือเก่า นั่นครับ ดักไม้เมื่อวานเนี่ย บ่รู้ว่าสิมานหวานไป ไปเบิ่งนำกัน ดักใหม่ครับ มีแต้มบ่ล่ะ มันจะมีร่องรอยวะ ชึบบ่ได้เอาไม้มาเคลียร์พร้อมป่ะ เอารุ่นครับรุ่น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  โอ้บ่ บ่ถืกปลาครับ บกไว้คือเก่า ไปรุ่นมือใหม่ครับ คือบ่คือนอหลัง บ่ทันถืกปลาจักเทื่อตั้งแต่ดักมา เป็นจั่งใดน้อเอารุ่นครับ มีแต้มใหญ่อยู่บ่ โอ้ย บ่มีปลาบ่นี่ โอ้ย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  นี่ครับ จุดที่ ดักไม้เมื่อวานเนี่ย จะมีปลาบ่เลย ดักไม้เมื่อวานเนี่ยโอ้ย บ่มีอาการว่ะ บ่มีอาการบ่คือแล้วครับเนี่ย บ่มีอาการเลย ออกข้าง บ่มีอาการ เงียบเงียบ บ่มีอาการเลยวะ คือบ่ล่ะนี่ ไม่มีอาการ คือให้บ่เนาะ หลังแรก เออ ปลาเอียงวะ ปลาตอง ปลาตอง ปลาฉลาดเนาะภาษากลางเรียก เรื่องหลังใหญ่นะครับ หลังใหญ่จะมีแป้งบ่ โอ้ ปลาฉลาดเพียบเลยตุยวะ เออ ตุย หลังนี่ล่ะ โอ้โห เจ้าปลาฉลาด กระสอบ กกฟิวออกบ่เนี่ย ลมพัด ลมพัดกระสอบฟิวออก หรือปลาใหญ่ติดบ่วะ หุย ไม่ยังวะ เขาลุ้นครับปลาไหลหรือเปล่าวะ ถ้าปลาไหลเขาชื่อว่าโชคดีนะครับเนี่ย เห็นเงาเงาวะแม่นบ่วะ โอ้ยแม่นอีหลีครับ ผมว่าแล้วนี่เห็นบ่ ผมดักปลาไหลวะ นี่ ถือว่าแต้มใหญ่ครับนี่โอ้ย เฮ้ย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  ปลาไหลใหญ่ นี่ เห็นบ่ ผมเอาแนวกันครับ กัน เพื่อว่าต้องการดักปลาไหลผมรู้ว่าปลาไหลแถวนี้มันหลายไง นี่ครับกันไว้ นี่ปลาไหลตัวใหญ่นะครับเนี่ย โอ้โห ถือว่าแต้มใหญ่ครับเนี่ย ถือว่าแต้มใหญ่ครับนะ เอ้ย ผลงานครับปลาไหล ดักปลาไหลครับ ห้องหลังบ้านโอ้ย แต้มใหญ่เลยครับเนี่ย ขอโชว์โอ้ตุ๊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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอโชว์ตัวหน่อย ออกทางไหนล่ะ ออกมาบักหลาออกมาเร็ว ขอโชว์ตัวหน่อยเร็ว ขอโชว์ตัวหน่อย เอ้ย แต้มใหญ่ครับ ตัวใหญ่นะครับ อุ้ย อุ้ย สวยๆครับ มันมันครับมันมัน สรุปผลงานวันนี้ครับ ได้ปลาไหลใหญ่หนึ่งตัวเนาะ ก็ถือว่าโอเคครับเพราะว่าเป็นแต้มใหญ่ เอาไว้โอกาสหน้าเจอกันไหมครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย